จันเอ๋ยจันเจ้า ขอข้าวขอแกงขอแหวนทองแดง ผูกในคอข้า
เฮ้ยดูดิ
จันเอ๋ยจัน
ดูดิ เป็นยังไงบ้าง
ไม่เป็นไรหรอกดีขึ้นเยอะมากแล้วล่ะ
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
ฉันเองก็ไม่แน่ใจอ่ะ ให้เพียงดาวเล่าเหอะ
ฉันยิ่งไม่แน่ใจเข้าไปใหญ่เลยอะ
จันเจ้า ครูโรมนีมาช่วยฉันเมื่อคืนนี้
ว่าไงนะ
ครูมาช่วยฉันเมื่อคืนนี้
นุดีไม่เป็นอะไรมากหรอกค่ะ แค่ตกใจแล้วก็ฟกช้ำตามตัวเล็กน้อย
แล้วเกิดอะไรขึ้นล่ะครับเมื่อคืนนี้
ก็นี่แหละค่ะที่บอกว่าเรื่องยาว
อาหมงนี่หัวแตกนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวเย็บหน่อยก็หายแล้ว
ก็มันลูกว่า
ไป ไปกินยาโป้นิ่งๆหน่อยๆอ่ะเดี๋ยวก็หายนะ
มันลูกอัวอัวก็อกไม่ได้อ่ะ
หรือไม่ต้องคิดมา ก ไม่ต้องคิดมากนะเดี๋ยวก็หายนะนะ
นะอาซ่อนะจอยเสียไรเสียซุงโบไม่กินไรหัวอัวนะ
เหมือนเสียงกลางอ่ะนั่งกาขี่นั่งอ่ะไม่ต้องคิดมากของกลางเองนะนะไม่ต้องคิดมากอาตีสองคนเดี๋ยวก็หายแล้วนะว่าไปแล้วเออ
จอยเสียนะจอยเสียนะ
เออเออ
ทำไมลูกเรามันก่อเรื่องได้ทุกวันเลยอ่ะ ไอ้พวกนี้ใช่ไหมที่มันทำลูกเรา
นี่แหละไอ้พวกนี้แหละ
ไอ้พวกเกี่ยวกุ้ย เสียมากนะไม่รู้เรื่องรู้ราว
เฮ้ย นี่แกจะไม่เอาเรื่องมันจริงเหรอวะ
นูดีบอกว่าไม่ต้องการเอาเรื่อง แล้วก็ไม่อยากให้เป็นเรื่องอื้อฉาวด้วย
ทำไมถึงไม่เอาเรื่องวะ
นูดีบอกว่าพวกมันเนี่ยโดนลงโทษแล้ว
ใคร ใครลงโทษมันวะ
ครูโรมานีอ่ะ
ครูโรมนีบอกฉันว่าไม่ต้องกลัว เธอจะดูแลฉัน ถ้า
ถ้าอะไร
ถ้าฉันพาเธอเป็นอิสระไปจากที่นี่ไง
เออได้เวลากินยาแล้วนี่
เออ นั่นสิ เดี๋ยวเตรียมมื้อเที่ยงเลยดีกว่านะ ฉันซื้อของมาเยอะเลยอ่ะ เดี๋ยวไปอุ่นให้
เออ
เออไปดิ
จันเจ้า ต่อไปเนี้ย ฉันจะไม่กลัวอะไรอีกละ ครูรมณีอยู่กับฉัน
อะไรนะ
ครูรมณีอยู่กับฉัน เธอคอยปกป้องฉัน เธอเฝ้าดูฉันตลอดเวลา แม้แต่ ตอนนี้
ตอนนี้ ตอนนี้ที่ไหน
ครูรมณีจะช่วยเหลือเด็กอ่อนแอ ที่ถูกรังแกเสมอ ครูเป็นแม่พระของพวกเรา ฉันจะไม่โดนรังแกอีก ฉันจะไม่โดนรังแกอีกต่อไป ต่อไปจะไม่มีเหตุการณ์อย่างเมื่อคืนเกิดขึ้นอีก
ดี ดีไม่เอานะ ดี
เฮ้ย ฉันว่าดูดีอาจจะหมกมุ่นเรื่องครูคนนี้มากเกินไปอ่ะ
ข้าเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะเว้ย รู้แต่ว่าตอนนั้นน่ะ มันน่ากลัวจริงๆว่ะ แล้วก็หาสาเหตุไม่ได้ด้วยว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกกลุ่มในรถอ่ะ
แล้วแล้วกลุ่มในรถมันว่าไงบ้างอะ
พวกมันน่ะบอกว่ามันน่ะโดนผีหลอก
โดนผีหลอก พวกแกโดนพวกมันหลอกแล้ว พวกมันเนี่ย อ้างเรื่องผีผีสางๆเพื่อจะเบี่ยงประเด็น พวกมันเนี่ยกลัวพวกแกจะเอาเรื่องไปฟ้องครู
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะเว้ย
เฮ้ยพอเลย ฉันไม่มีวันหลงกลพวกมันหรอก ฉันน่ะจะไปเอาเรื่องมัน มันทำกันด้วยขนาดเนี้ยฉันยอมไม่ได้ว่ะ
เฮ้ยไอ้นี่ไปไหนวะนี่ก่อน ผู้กองภูษณะอยู่ในห้องนะเว้ย
ฉันไม่สนหรอกเว้ย
นี่
ผู้กอง ผู้กองต้องจัดการพวกมันนะ ไอ้พวกเนี้ยมันเป็นนักเลงประจำโรงเรียน มันคอยแต่จะหาเรื่องลูกผมอยู่ตลอดเวลาเลย
ยังไงผมคงต้องสอบปากคำลูกชายของเสี่ยก่อนนะครับ
สอบปากคำแล้วตีเล็กหมดสติแบบเนี้ยมัวแต่รอสอบปากคำเนี่ยพวกมันไม่หนีไปก่อนงั้นเหรอผู้กอง
แต่ผมคิดว่าไม่นะครับ เพราะว่านายมัดเดี่ยวกับนายแห้วเนี่ย เป็นคนพาลูกชายของเสี่ยมาที่โรงพยาบาลไม่ใช่เหรอครับ ถ้ามีเรื่องกันจริงเนี่ย เขาคงจะหนีไปตั้งแต่แรกนะครับ
ไอ้พวกอันธพาล พวกเราเข้ามาทำไมออกไปเดี๋ยวนี้
ลูกเจ๊ละอันธพาล ลูกเจ๊เนี่ยจะปั้มข่มขืนเด็กผู้หญิงนาลีน่าเจ๊รู้ไหม
ข่มขืนเฮ้ย เรื่องอะไรพูดวะข่มขืนแรงเรื่องวะ หอนี่ลือคิดว่าลือเป็นน้องครูปรเมศแล้วว่าจะกลัวเรื่องนั้นเหรอ ลือทำร้ายอาหมงจนเย็บถึงเจ็ดเข็มแบบเนี้ยแล้วนี่ตีแรกกับหมดสติแบบเนี้ย แล้วนี่ลือยังตามมาหาเรื่องถึงโรงพยาบาลเนี่ยทำไมอยากมีเรื่องเลยวะ
ใช่ ว่าจะเอาเรื่องลูกเสียให้ได้ ลูกเสียจะปล้ำและข่มขืนเด็กผู้หญิง
อ๋อ อยากมีเรื่องใช่ไหมได้มามันมีเรื่องกับอ้วนนี่มา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย ลูกเสียจะปล้ำข่มขืนเด็กผู้หญิง
ปล่อยอยู่ไง ถ้านายขืนทำเกินกว่าเหตุอย่างนี้นะ ฉันจะให้นายเนี่ย ไปสงบสติอารมณ์ในคุกแน่ ไป
โอ้ยไอ้แล้ว
นี่มันอะไรกันเนี่ย ไอ้ปารมีแกละว่าอีกแล้วใช่ไหม
ไม่มา กูผู้หญิงกูผู้หญิงกูผู้หญิงผีกูผู้หญิงหลอกผมครับ
ช่วยหัวด้วยครับ หยุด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 นี่นี่นี่ที่นี่โรงพยาบาลนะครับคุณกรุณาเชิญข้างนอกเลยครับกรุณาเชิญครับกรุณาเชิญครับ พยาบาลดูด้วยพยาบาล เชิญครับเชิญครับ
อยู่นี่แล้
ใจเย็น
ใจเย็นนะลูกใจเย็นนะลูก
จันเอ๋ยจันทร์เจ้า ขอข้าวขอแกง